สวัสดีครับ Box 16 Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์เข้ามาทำการซ่อมรอยแตกของสะพานสายนะครับ สะพานสายคืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สะพานสาย อันนี้คือสะพานสาย แล้วก็ตรงนี้คือ พินล็อกสายนะครับ 6 ตัว แท่งที่วางตรงกลางตัวนี้ก็คือ saddle นะครับ ประมาณนี้แต่ทีนี้ตัวนี้เดี๋ยวมาดูปัญหาของตัวนี้นะครับ ปัญหาคือตัวนี้คือแตกตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาทำตัวนี้มาบางนะครับ เขาขึ้นสะพานสายมาบาง ถ้าเขามีพื้นที่เนื้อตรงนี้เยอะ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ รอยแตก crack มาจนถึงด้านนี้นะครับ จะมีรอยเล็กๆอยู่ด้านนี้ ตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเวลาเราขึ้นสายเนี่ย ด้วยความมีแรงผลักในแนวแกนราบนะครับ ในแนว x เนี่ยแนวราบด้านนี้นะครับ มันจะผลักให้สะพานตัวนี้ฉีกขาดออกนะครับ มันไม่ได้ฉีกขาดแค่ไม้ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นรอย crack นะครับ มันฉีกยาวมาถึงใต้สะพานนะครับ ตรงด้านนี้เลย เดี๋ยวลองดูภาพนี้นะครับ ลองดูวิดีโอนี้ ดูสะพาน ดูช่องว่างดีๆนะครับ ครับ ดูช่องว่างดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาฉีกไปจนถึงใต้ไม้ เพราะฉะนั้น วิธีการซ่อม จะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 คือการอัดเฉพาะกาวนะครับ เป็นวิธีแรก คุณภาพการใช้งานก็เป็นระยะสั้นนะครับ วิธีที่ 2 คือการเสริมไม้ในบางจุด ตรงจุดที่มีปัญหานะครับ เสริมให้สูงขึ้น เสริมให้เท่าคงเดิม หรือเสริมให้ต่ำลง อันนั้นก็เป็นวิธีทางเทคนิคนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ก็คือการเปลี่ยนบิดนะครับ เปลี่ยนสะพานสายใหม่เลย ก็จะมีการแก้ทั้งหมด 3 วิธีนะครับ งานสะพานสายของทางช็อปเนี่ย มีประมาณหนึ่งนะครับ ลองค่อยๆลองดู เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวอย่างสะพานสายนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนไป บางทีมันไม่ไหวนะครับ ตัวสะพานเอง อย่างตัวนี้นะครับ ตัวแรก แรกสุดเลย ตัวนี้ก็สะพานแตกนะครับ แต่ตัวนี้แตกที่สาย 16E เห็นไหมครับ แค่ไม้บริเวณนี้เขายังรับแรงไม่ได้เลย ก็คือแตกทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เป็นสะพานตัวนี้ก็มีการแตกเหมือนกันนะครับ ตัวที่ 2 ตัวตรงกลางตัวนี้นี่ก็แตกบริเวณนี้เหมือนกัน ขึ้นสายแล้วล้มเลยนะครับ อันนี้ 6E เหมือนกัน อันนี้ก็ 6E เดี๋ยวผมเปลี่ยนได้นะครับ จะได้มองชัดๆเอาใหม่นะครับ ตัวนี้ 6E แตกนะครับ ตัวนี้ 6E แตกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ร้าวแกนแนวยาวตัวนี้ แต่นี้ก็เปลี่ยนไปแล้วครับ เรียบร้อย สังเกตดูนะครับ พื้นที่รับแรงก็จะแตกต่างกันไป แต่มันอยู่ที่ว่าการออกแบบดีไซน์ของตัวองศาสะพานด้วยนะครับ แรงกดมันไม่เหมือนกัน อย่างกรณีของตัวกีตาร์ตัวนี้ แรงกดเขาค่อนข้างเยอะนะครับ แรงเทเขา แล้วตัวนี้เขาติด acoustic preamp มาด้วย จะมี piezo วางอยู่แท่นด้านใต้ตัวนี้นะครับ ทำให้ความสูงตัวนี้มันเพิ่มมากขึ้น ไม้ตัวนี้เขาเลยเหลือน้อยลง มันจะแก้ได้หลาย ๆ แบบนะครับ คือวิธีการของตัวนี้เนี่ย ถ้าเราแก้ด้วยการที่เราอัดกาวเข้าไปเนี่ย จริง ๆ แล้วควรจะเสริมไม้ด้านใต้นะครับ เสริมไม้เพื่อความให้ความสูงมันเยอะขึ้น แล้วก็เคลียร์ร่องสะพานสายตัวนี้ใหม่ ให้มันมีร่องความสูงที่เพิ่มขึ้นประมาณ 2 มิลนะครับ เพื่อให้มันรับแรงช่วยได้อีกกรณีหนึ่ง แล้วก็ทำการ ปรับ saddle เพราะ saddle เขาเหลือเยอะนะครับ ลง 2 มิลเหมือนกัน ปรับ saddle ลง 2 มิล เสริมฐานล่างขึ้น 2 มิลนะครับ วิธีแก้ ของกีตาร์ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้เราจะแก้เฉพาะการอัดกาวใหม่นะครับสำหรับ เคสนี้เลย แล้วก็ส่งให้ทางเจ้าของไปทำการ set up แล้วก็ขึ้นสาย ด้วยตัวเองนะครับสำหรับเคสนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ